สวัสดีค่ะชาวลัคนาและราศีเมษนะคะ วันนี้ก็จะมีเรื่องของการต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาเริ่มกันที่เดือนมกราคมก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนั้นก็จะเป็นประจำปีนะคะ จะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมายความว่าเราจะทำประจำเดือนมกราคมให้จบก่อนทุกราศีลัคนาราศี แล้วเราก็จะไปทำคลิปประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ ซึ่งช่วงจังหวะนี้ดาวยังคงเดินผิดปกติอยู่อีกนะคะ สามดวงด้วยกันก็คือดาวมฤตยูยังคงถอยหลังอยู่จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระฤหัสบดียังคงถอยหลังจนถึงประมาณวันที่สิบ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และดาวอังคารยังคงถอยหลังถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นเมื่อดวงดาวถอยหลังทำให้หลายๆเรื่องของชาวแต่ละลัคนาราศีนั้นก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่อาจจะมีลักษณะของการติดขัดล่าช้าเหนื่อยยากลำบากก็มันขึ้นอยู่กับวาสนาแต่ละคนนะ แต่ว่าเมื่อดาวถอยหลังแม่หมอก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับทุกคนทุกท่านนะคะ ยังคงจะให้ดูดวงได้ในราคา เก้าสิบเก้า บาทเหมือนเดิมนะคะ จนถึงประมาณวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สรุปว่าแม่หมอจะคงโปรโมชั่นพิเศษไว้จนถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคา เก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจก็แอดไลน์ตามที่ให้ไว้นี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่เดือนมกราคมของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ซึ่งในจังหวะเดือนมกราคมนี้จะมีดาวย้ายทั้งหมด เอ่อ ประมาณ หก ครั้งด้วยกัน ซึ่งจะมีดาวพุธนั้นย้ายสองครั้งนะคะ แต่มีดาวอื่นที่ย้ายนั้นก็คือ ห้า ดวง แต่ดาวพุธย้ายสองครั้งก็รวมเป็นหก เอ่อ เราจะมาเริ่มกันที่ เอ่อ ดาว ตัวตนตนุรักษ์ของชาวลัคนาราศีเมษกันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นดาวอังคารนั่นเองนะคะ ดาวอังคารนั้นในช่วงของเดือนมกราคม ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้า มกราคมนั้นยังคงสถิตอยู่ในราศีกรกฎ ได้ตำแหน่งนิจด้วยนะคะ นิจก็หมายถึงเสื่อมถอยน้อยไร้ค่าไร้ซึ่งอิทธิพลไร้ซึ่งชื่อเสียงนะคะ ได้อะไรมาก็ได้มาแบบนิดๆหน่อยๆนะคะ ตัวเองก็อาจจะมีเรื่องราวของการที่เหนื่อยล้าหมดพลังหมดกำลังใจบางคนบางท่านนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพอช่วงหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์หนึ่งจุดห้าเก้า นาฬิกาดาวอังคารก็จะถอยเข้าสู่ราศีมิถุนนะคะก็เดินพักอยู่อีกนะคะยังพักจนถึงประมาณวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พักหมายถึงถอยหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งใน ภพเรือนของราศีมิถุนนั้นก็เป็นภพเรือนสัจจะสัจจะหมายถึงการติดต่อสื่อสารพี่น้องเพื่อนฝูงการเข้าสังคมการทำธุรกิจแบบลักษณะของการซื้อมาขายไปไลฟ์สดในโลกของโซเชียลมีเดียหรืออาจจะเป็นนายหน้าค้าขายอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะมีการพบปะกับพี่น้องเพื่อนฝูงเดินทางระยะใกล้ท่องเที่ยวกันในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่ามันก็ยังเดินถอยหลังอยู่นั่นเองนะคะจนถึง สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แปด นะคะซึ่งดาวอังคารนั้นก็อีกภพเรือนหนึ่งก็คือมรณะนั่นเองนะคะก็คือเรื่องของการเดินทางไกลเรื่องของมรดกเรื่องของการเจ็บป่วย ซึ่งก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเจ็บป่วยของตัวเองของพี่น้องเพื่อนฝูงด้วยนะคะในช่วงจังหวะนี้ ส่วนเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีเมษนั้นดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นการงาน ก็สถิตอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะเป็นเวลาอีกประมาณเกือบ ปลายปีถึงจะย้าย แล้วก็ดาวพระ ราหูซึ่งเป็นภพลาภะนั้นก็ยังคงสถิตอยู่ในภพเรือนวินาศนะที่มีดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าของเรือนนะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นก็เป็นเจ้าของเรือนวินาศนะและก็เป็นเจ้าของเรือนสุภะด้วย ก็ตอนนี้ยังเดินถอยหลังจนถึงประมาณวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานลาภผลผลประโยชน์ของชาวลัคนาราศีเมษนั้น มันเดินปกติแล้วแล้วก็ดาวราหูนั้นก็เดินปกตินะคะหมายความว่าการงานของชาวราศีเมษนั้นมักจะได้มาจากเรื่องของการที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลหรือการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอยู่เบื้องหลังการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมแซมหรือรีโนเวทอะไรพวกนี้ ก็จะบังเกิดความที่จะได้มาซึ่ง ลาภผลผลประโยชน์มากกว่าเดิมนะคะ ถ้าทำในลักษณะแบบนี้ที่ว่าไปนั้นนะคะแต่ก็ระมัดระวังเรื่องของ ที่อาจจะมีเรื่องราวของการที่ ก่อเกิดเรื่องของ อุบัติเหตุบ้างเล็กน้อยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งด้วยส่วนสำหรับเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษนั้นดาวพระศุกร์เป็นภพเรือนกดุมภะนะคะซึ่งดาวพระศุกร์นั้นมีสองภพเรือนกดุมภะและก็ปัตตนิคู่ครองคนรัก ในเรื่องของการเงินนั้นดาวพระศุกร์ในช่วงของเดือนมกราคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปด ยังคงสถิตอยู่ในราศี ราศีกุมซึ่งเป็นภพลาภะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษก็จะได้มาซึ่งทั้งการเงินและลาภผลเลยทีเดียวนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีกุมตั้งแต่ จนถึงประมาณวันที่ยี่สิบแปดหลังจากวันที่ยี่สิบแปดไปแล้วนะคะยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวพระศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในเวลา สิบห้าจุดห้าแปด นาฬิกาได้ตำแหน่งอุดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเอ่อชาวราศีเมษนะคะขอโทษด้วยจะมีเรื่องราวของการที่จะได้มาซึ่งเงินทองมากมายมหาศาลมีความที่จะได้เรื่องราวที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักของสังคมมีบุญมีวาสนาในช่วงจังหวะนี้เพราะว่าดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีมีนในภพวินาศนะได้ตำแหน่งอุดมหาอุดนะคะในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นอะไรที่มากมายสำหรับชาวราศีเมษนะคะในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภสุขภาพเรื่องการงานการเงินโชคลาภนะคะก็รับผลผลประโยชน์อะไรพวกนี้นะคะได้มาซึ่งมากมายมหาศาลเลยในช่วงจังหวะนี้ถ้าคนที่มีบุญวาสนามากนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาด้วยนะคะไม่ใช่ว่าได้ทุกคนที่มากมายอะไรที่แม่หมอว่าไปนะคะแต่มันคงจะได้ตาม ตามวาสนาของแต่ละคนว่ามีบุญวาสนามากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ในเรื่องของการโชคลาภนะคะโชคลาภลาภผลผลประโยชน์ก็คือดาวพระราหูดาวพระราหูนั้นยังคงสถิตอยู่ในภพเรือนวินาศนะ จนถึง เดี๋ยวประมาณอีก เมษานี้ก็จะย้ายเมษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะเป็นเกษตรนะคะแต่ช่วงที่อยู่ในจังหวะของ ราศีมีนในภพเรือนวินาศนั้นนั้นก็จะได้มาซึ่งลาภผลแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้มาจากสิ่งลี้ลับมาได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาจากเรื่องของความลึกลับอะไรพวกนี้เรื่องของฌานสมาธิอะไรที่เป็นเรื่องของความ หรือจากความที่ได้มาจากเรื่องเสียเสียหายอะไรแบบนี้หรือจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันลาภผลผลประโยชน์นะคะแต่ว่าลาภผลประโยชน์นั้นมันก็เป็นได้หลายเรื่องราวนะคะอาจจะเป็นของฝากของขวัญของรางวัลหรืออาจจะเป็นลาภปากอะไรพวกนี้หรืออาจจะเป็นเงินก้อนหรืออาจจะเป็นทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างได้มาอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์ส่วนสำหรับเรื่องของสุขภาพนั้นดาวอังคารก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพในช่วงจังหวะเอ่อตั้งแต่ วันที่หนึ่งของมกรานะคะจนถึงประมาณวันที่ยี่สิบห้ามกราดาวอังคารยังคงสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะคะแล้วก็เดินถอยหลังแล้วก็ได้ ตำแหน่งนิดด้วยทั้งเดินถอยหลังทั้งได้ตำแหน่งนิดเดินถอยหลังจนถึงวันที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็จะถอยหลังเข้าสู่ราศีมิถุนในวันที่ยี่สิบห้านะคะราศีมิถุนก็คือภพเรือนสัตชะ ก็จะทำให้ชาวราศี เมษนั้นก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่อาจจะได้ยินข่าวคราวเรื่องของพี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งในวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบห้านั้นก็ระมัดระวังเอ่อเรื่องของคนภายในครอบครัวอาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยได้นะคะแต่คือหมายความว่าอาจจะเป็นโรคเก่าที่เคยเป็นกลับมาเป็นใหม่แบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ในภพเรือนศาสตร์ช้านั้นซึ่งมีดาวพระพุธเป็นเจ้าของเรือนดาวพระพุธนั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพเรือนสุภาตั้งแต่วันที่สองมกราคมเวลา ยี่สิบจุดสิบสอง นาฬิกาได้ตำแหน่งปลักเกษตรเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้นะคะก็จะทำให้ในเรื่องราวของการที่ชาวราศีเมษนั้นอาจจะมีการติดต่อสื่อสารพบปะกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่คนเป็นแม่อะไรพวกนี้นะคะอาจจะมีการติดต่อสื่อสารเดินทางไปหาแม่ถ้าอยู่ที่ไกลๆกันนะคะแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าไม่ค่อยจะ มีเรื่องราวของการที่ ทำธุรกิจในเรื่องของการไลฟ์สดหรือในการซื้อมาขายไปได้ มากมายเท่าไหร่เพราะว่าได้ตำแหน่งปลักเกษตรนะคะ การพูดจาเจรจาการเป็นนายหน้าซื้อขายอาเซียงอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่อาจจะมีการล่าช้าแล้วหลังจากนั้น ดาวพระพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา ศูนย์หนึ่งจุดสิบเอ็ด นาฬิกานะคะ ซึ่งเป็นภพเรือนกัมมะก็ในช่วงจังหวะนั้นก็จะมีเรื่องราวของการที่อาจจะ ซื้อ ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นนายหน้าค้าขายอสังหาริมทรัพย์นั้นก็จะได้มาซึ่งการเงินและลาภผลเพราะว่าดาวการงานไปอยู่ในภพลาภะนะคะแล้วก็ดาวพระพุธซึ่งเป็นการสื่อสารติดต่อการไลฟ์สดการขายมาขายไปซื้อมาขายไปอะไรพวกนี้ในโลกโซเชียลมีเดียเป็นการงานที่ได้มาแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เป็นนายหน้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ก็จะได้มาซึ่งการเงินและก็ลาภผลผลประโยชน์นะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของความรักคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วนั้นนะคะดาวปัตตนิคู่ครองคนรักก็เป็นดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพันธุนั้นก็เป็นดาวพระจันทร์นะคะ ในช่วงจังหวะของเดือนมกราคมนี้ดาวพระศุกร์นั้นก็ เดินตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบแปดนั้นก็ยังสถิตอยู่ในราศี ราศี กุมซึ่งในภพเรือนลาภะก็ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นก็มีเสน่ห์มากมายเลยนะคะมีเสน่ห์ แล้วก็อยู่ในภพเรือนลาภะก็จะทำให้มีเรื่องราวของการที่ว่าจะมีความสุขกับคนในครอบครัวคู่ครองคนรักอาจจะให้ลาภผลผลประโยชน์กับชาวราศีเมษได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะดาวพระศุกร์ซึ่งเป็น ภพเรือนกระดุมพระและก็เป็นปัตตนิคู่ครองคนรักก็ย้ายเข้าสู่ราศีมีนวันที่ยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบห้าจุดห้าแปดนาฬิกาตำแหน่งมหาอุดเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของการเงินเรื่องราวของความรักของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงจังหวะนี้ก็จะมีความรักที่มั่นคงมีความรักที่มากมายมีความรักที่ สมใจปรารถนาคือมีความสุขมากแล้วก็อาจจะได้เรื่องเงินทองเข้ามาทำให้ก่อเกิดเรื่องของความสุขภายในครอบครัวก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ก็ต้องรีบกอบโกยเลยในที่ได้ตำแหน่งอุดนะคะดาวพระศุกร์เป็นภพเรือนกระดุมพระและก็เป็นภพเรือนปัตตนิคู่ครองคนรักนะคะแล้วก็ดาวพระเกตนั้นก็จะยกเข้าสู่ราศีกันในที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบสองนาฬิกานะคะสิบสองนาฬิกาสี่สิบหกนาทีดาวเกตนั้นเป็นดาววิญญาณธาตุเป็นดาวที่ ไม่ใช่ดาวที่เรียกว่าเป็นวิญญาณธาตุนะคะพระเกต ก็ยกเข้าสู่ราศีกันในภพอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินไปกระตุ้นในเรื่องของการที่จะก่อเกิดเรื่องของปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินให้กับชาวลัคนาราศีเมษ ขอโทษด้วยนะคะพอดีมีเสียงธรรมชาติของนกมันร้องดังซะหมดเลยไม่สามารถไปห้ามมันได้ต้องขอโทษอภัยอย่างมากเลยนะคะทนไปนิดนึงนะคะ ซึ่งในตอนนี้ก็คือหมายความว่าดาวพระเกตเข้าสู่ราศีกันในที่สามสิบมกราคมเวลา สิบสองจุดสี่หก นาฬิกาซึ่งก็เดินปกติอยู่แล้วดาวพระเกตนั้นนะคะในภพอริปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องของหนี้สินก็ไปกระตุ้นไปสร้างความผันผวนปรวนแปรในเรื่องของการมีปัญหาการมีอุปสรรคการมีหนี้สินหรืออาจจะมีความเจ็บป่วยได้ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องราวที่อาจจะไปประมาณว่าสร้างความผันผวนปรวนแปรในเรื่องของการที่มีปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะส่วนความรักสำหรับคนโสดนั้นดาวปุตตะก็เป็นดาวอาทิตย์ซึ่งดาวอาทิตย์ในเดือนมกราคมนี้ในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่มกราคมยังคงสถิตอยู่ในราศีธนูในภพสุภะก็จะก่อเกิดเรื่องของการที่อาจจะพบเจอคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือเป็นคนไกลคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือเป็นลักษณะของคนที่ มีความตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตมีธุรกิจที่ใหญ่โตอะไรเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพอวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกรเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์สาม นาฬิกานะคะ ซึ่งเป็นภพ กรรมะการงานการกระทำและก็กรรมของชาวลัคนาราศีเมษเพราะฉะนั้นคนโสดก็อาจจะพบเจอคนที่มีลักษณะของการทำงานร่วมกันเป็นเพื่อนกันในการทำงานติดต่อกันในสายงานหรือเป็นคนกรรมเก่าจากอดีตชาติก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ แม่หมอก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะมีแต่ความสุขความโชคดีต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาสู่ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของความรักเรื่องของโชคลาภเรื่องของ เอ่ออะไรนะเรื่องของการเงินแต่ว่าแม้ดาวมันจะถอยหลังยังไม่ปกติก็ยังไงก็พยายามนะคะพยายามเข้าพยายามสู้กับ ดวงดาวสู้กลับเลยนะคะเพราะว่าถ้ามันเดินถอยหลังเราก็พยายามสู้มากขึ้นเป็นสองเท่าเดี๋ยวมันก็จะได้มาซึ่งเรื่องของการเงินและลาภผลผลประโยชน์หรือการงานที่ดีเองนั่นละค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงของเดือนมกราคมนะคะก็ขอให้มีแต่ความสุขความสวัสดีโชคดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ